ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอาจจะดูนะครับอัพขว้างแรง เหยียด
Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
870ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงาม ผ่านครับ E871 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามผ่านครับ E872 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามหนาฟอนครับปุ๊บโอเคผ่านครับ E873 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงาม ครับ ผ่านครับ E874 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับชมคลิปสอนขว้างกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง